วัสดีครับผม DIY ทุกอย่างที่คิดได้นะครับใครที่เคยเจอปัญหากับน้ำมันเครื่องนะครับที่มันเลอะพื้นอย่างนี้นะครับ แล้วอยากเอาออกเราจะเอาออกยังไงนะครับ ผมมีอีกหนึ่งวิธีนะครับที่จะเอาออก ทำง่ายๆเลยนะครับ ผมจะใช้ตัวนี้ครับ ดินทรายนะครับ วิธีเอาออกนะครับเอาดินทรายนะครับหรือว่าดินอะไรก็ได้นะครับที่มันร่วนหน่อยๆนะครับ แล้วก็เอาดินทรายนะครับของผมใช้ดินทรายนะพอดีผมมีทรายอยู่นะครับ เอาทรายนะครับ มาโรย แบบนี้นะครับให้ดินมันดูดเอาน้ำมัน เข้าไปนะครับ นี่ครับ โรยไปเลยนะครับ มันเป็นน้ำมันเครื่องเก่านะครับเป็นเหนียวๆนะครับเอาออกยากด้วยนะครับนี่ ผมใช้วิธีนี้เอานะครับ โรยไปนะครับโรยไปให้มันทั่วให้มันดูดเอาคราบน้ำมันให้หมดนะครับแบบนี้ครับ ให้มันทั่วเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีก นี่ครับพอเราโรยไปจนหมดแล้วนะครับ จนทั่ว บริเวณที่มันเลอะมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นผมก็จะใช้นี่ครับ เห็นไหมครับมันจะตักมัน ทรายมันจะดูดน้ำมันเครื่อง แบบนี้นะครับ นี่ครับ ทิ้งไป หรือว่าจะทิ้งไว้อีกสักพักก็ได้นะครับถ้ามันยังไม่ นี่ถ้ามันยังไม่ ดูดหมดนะครับ นี่ครับ ทรายมันจะดูดน้ำมันเครื่อง นะครับ เดี๋ยวเราทิ้งไว้สักพักนึงครับแล้วค่อยมาขูดออก มาดูกันนะครับมันจะเป็นยังไง โอเคนะครับ ทิ้งไว้สักพักนะมันก็จะเป็นแบบนี้เราหาอะไรก็ได้ครับที่มันตักทรายผมจะใช้อันนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ขูด ออกแบบนี้เลย นี่ครับ ขูดให้มันดูด น้ำมันเครื่องไปจนหมดนะครับ แล้วก็ตักใส่ เอาไปทิ้งได้เลยครับ นี่ครับมันก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวมาดูตอนทำเสร็จนะครับมันจะเป็นยังไงครับขูดไปสักพักมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ผมขูดไปทิ้งแล้วส่วนหนึ่งนะครับ นี่ครับ มันเป็นแบบนี้แล้วเราก็คนให้มันดูดเอาน้ำมันเครื่องออกให้หมดแบบนี้ครับ นี่ คนไปคนมาแล้วก็ตักขึ้น พอเสร็จหลังจากนี้ก็ไม่กวาดนะครับกวาดออกมันก็จะง่าย ขึ้นเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จกันนะครับ ตัวนี้มันยังเปียกๆอยู่แล้วก็มาโรยซ้ำได้ครับ โรยแล้วมาขูดออกใหม่ได้นะครับ นี่ครับ ถ้ามันยังเปียกๆมันยังออกไม่หมด ทำมาโรยรอบสองก็ได้นะครับ แล้วมาขูดออกอีกเหมือนเดิม นี่ครับขูดไปขูดมาแบบนี้นะครับอันนี้รอบสองนะครับ ขูดไปขูดมามันจะดูดเข้าทรายเองนะครับน้ำมันเครื่อง นี่ครับเห็นไหมครับแล้วก็ขูดออกแบบนี้ มันจะเริ่ม สะอาดแล้วนะครับตอนนี้ นะครับ ขูดออกขูดออกแบบนี้ นะครับมันจะสะอาดเลยตรงนี้ มันจะรู้สึกแห้งแล้วนะครับ เรามาตักใส่กระแป๋งไปทิ้งได้เลยครับ อันนี้เราก็ตักทิ้งแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูตอนทำเสร็จอีกทีนะครับ พอขูดออก จนหมดแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็เอาไม้กวาดมากวาดออกนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับตอนทำเสร็จจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ ผมเอาไม้กวาดกวาดออกมันก็ออกแล้วนะครับ เห็นไหมพื้นตรงมันเปื้อน มันก็จะสะอาดขึ้นนะครับ กวาดแบบนี้เลยนะครับ นี่ มันก็จะออกไปโน่น มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ กวาดออก แล้วหลังจากนั้นก็ผ้ามาเช็ดอะไรออกได้นะครับ รอให้มันแห้งก่อนนะครับ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ พื้นที่มันเลอะน้ำมันเครื่องเยอะๆเราจะออกยังไงครับวิธีนี้ก็ เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เอาออกได้เหมือนกันนะครับ ถ้าใครชอบก็กดไลค์ด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปสวัสดีครับ